สวัสดีครับ ชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กันยายนนะฮะ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ เอ็ม โอ อาร์ พี โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า ติดต่อสร้อย Rose Quartz นะฮะ ไลน์เช่นเดียวกันครับ เอ็ม โอ อาร์ พี โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า ชาวราศีกุมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้มีอะไรรอคุณอยู่บ้างนะครับ โอเค ชาวราศีกุมนะฮะ คุณได้ Eight of Cups Eight of Cups นี่หมายถึงเรื่องของการเดินออกตัดสินใจเดินลาจาก โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะห่างกันไปกับเพื่อน ห่างๆไปกับแฟน หรือว่า มีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองต้องเดินออกจาก comfort zone ของตัวคุณ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรักนะฮะ มีการเดินทางนะ ผมรู้สึกว่าโดย general แล้วอาจจะหมายถึงการเดินทาง แล้วเป็นการเดินทางที่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับผม คุณได้ Princess of Pentacles โอเค ไม่พร้อมเท่าไหร่แต่มีผลประโยชน์ ผมรู้สึกว่าในการเดินทางนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับงานเป็นหลักนะฮะ หรือเกี่ยวกับการลงทุน ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ใช่เกี่ยวกับการเที่ยวหรือว่าการเดินทางไปเพื่อ รื่นเริงเรื่องอะไรก็แล้วแต่พบปะนะ ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องของ business นะ เป็นเรื่องของ business นะฮะ เรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองนะฮะ คุณได้ Eight of Swords นะฮะ ใจไม่อยากไปเลย ใจไม่อยากทำเลยนะ ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า อ่า ไปในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนนะฮะ ตัดสินใจในที่ที่ไม่เคยทำมาก่อน ไปบุกเบิก เบิกฤกษ์ แล้วตัวคุณเองอาจจะรู้สึก เอ่อ ผมรู้สึกว่าในสัปดาห์ กลางๆสัปดาห์ตัวคุณอาจจะรู้สึกมืดแปดด้านหรือว่า blank blank นะครับผม โอเค สำหรับชาวราศีกุมนะ เพราะฉะนั้น มา อีกพลังงานหนึ่งคุณได้อะไร คุณได้ คุณได้ Seven of Swords นะฮะ อือโอเค มี hidden agenda มี ผมรู้สึกว่าเหมือนกับตัวคุณเองถูกมอบหมายให้เดินทาง หรือว่ามีเหตุอะไรให้คุณเองเดินทาง แล้วในการเดินทางเนี้ยมี Hidden agenda มีประเด็นซ่อนอยู่เออ แล้วมันเป็นเรื่องงานผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันมีประเด็นอยู่อาจจะเป็นประเด็นที่ตัวคุณเองได้ประโยชน์หรืออาจจะเป็นประเด็นที่ตัวคุณเองเสียประโยชน์มากๆแล้วก็เออเขาเรียกอะไรดีเหมือนกับส่งคุณไปทำงานที่ตัวคุณเองไม่พร้อมหรือว่าแต่ต้องไปทำอ่ะเพราะว่าเหมือนเขาเขาบังคับอ่ะโหวตนะเออให้ทำนะผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะเจองานที่ไม่พร้อมนะฮะหรือว่าตัวคุณเองไม่เขาเรียกอะไรยังไม่พร้อมที่จะทำนะครับโอเคนะในสัปดาห์นี้ชาวราศีกุมจะเป็นงานงานตรงนี้เลย โอเคเรามาต่อกันด้วย Oracle นะครับผม Starseed Oracle โอเค จริงๆ Oracle ก็จะมีหลาย deck นะแต่ว่าผมชอบ deck เนี้ยเพราะว่ามันเหมือนกับมัน deck เนี้ยมันดึงพลังงานที่อยู่ใน จิต conscious unconscious แล้วก็ subconscious เนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะครับ อืม ใครสนใจนี่เห็น คิว อาร์ code อะไรตรงนี้นี่ก็ อ่านดูได้นะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวตั้งสมาธิไปพร้อมๆกันผมนะฮะเดี๋ยวเราดูพลังงานจักรวาลจากไพ่ Oracle นิดนึงครับ โอเค สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะผมรู้สึกว่าเหมือนกับ เรา กำลังฝ่าฟันนะครับเพราะว่าคือช่วงนี้เราอยู่ในเดือนกันยานะและเดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนแห่งธาตุดินนะ เดือนแห่งธาตุดินแล้วเป็นธาตุดินในแบบลักษณะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเป็นพลังงานที่โหราศาสตร์ตะวันตกเขาเรียก mutable earth นะครับผมก็คือเป็น earth เป็นธาตุดินแต่ว่าเป็นลักษณะของ ประเภท mutable ก็คือการเปลี่ยนแปลงมี dynamic มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าคุณสังเกตเนี่ยเดือนกันยามันก็คือถ้าเกิด มีการเปลี่ยนแปลงของ สภาพสภาวะอากาศแล้วก็ฤดูเพราะว่ามันคืออะไรครับมันคือรอยต่อระหว่าง summer ไปเป็น fall นะฮะถ้าเกิดคุณอยู่ เขาเรียก northern hemisphere หรือว่า ทางซีกโลกเหนือนะครับผมเออโอเค ถ้าใครอยู่ออสเตรเลียก็อาจจะ แตกต่างกันไปเพราะว่าเป็น southern hemisphere นะฮะโอเค อ่ะ อ่ะ แต่ว่าผมอยู่อเมริกานะครับผมอยู่ ยู เอส เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในส่วนของ Northern Hemisphere นะหรือซีกโลกทางเหนือช่วงนี้ก็ กันยายนก็จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าเปลี่ยนผ่านนะผมอยู่ฟลอริดามันก็จะเป็น monsoon season เป็นเหมือนมีเฮอริเคนใช่ไหมที่ไทยก็อาจจะเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับหรือว่าไต้ฝุ่นอะไรแบบนั้นนะฮะโอเคไหม อ่ะ พลังงานนะครับ โอเค ในสถานการณ์นี้นะฮะ พลังงานเอ่อ Oracle นะครับ บอกคุณให้ บอกคุณให้รอนั่นเองนะฮะ wait นะครับผม wait โอเค wait it's not yet time นะฮะ ยังไม่ถึงเวลานะครับผม it's not yet time things are being woven นะฮะ เออ ในสัปดาห์นี้เนี่ย ถ้าใคร คือมันยังไม่ถึงเวลาบอกให้รอนะครับผม บอกให้รอในพลังงานจักรวาลเนี่ย ในส่วนของตัวคุณที่ เอ่อ เหมือนจะอยากจะทำอะไรหรือทนไม่ไหวแล้วที่จะต้องตัดสินใจอะไรเนี่ย ผมรู้สึกว่า ประโยคแรกไม่เท่าไหร่นะฮะ ประโยคแรกมันบอกว่า it's not yet time ยังไม่ถึงเวลานะครับผม แต่มันให้เหตุผลในประโยคหลังนะฮะ ก็คืออะไรครับ things are being uh, woven นะฮะ things are being woven ก็คือมีการเขาเรียกถักทอหรือว่ามีการร้อยเรียง มีการเริ่มต้นหรือว่ามีการ ก่อให้ก่อให้เกิดกำเนิดของสถานการณ์บางอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเองไม่รอ คุณจะไม่เห็นอะไรในสถานการณ์ คุณอาจจะตัดสินใจโดยที่ใช้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะฮะ ซึ่ง เมื่อคุณอยู่ในเดือนกันยาอยู่ใน mutable earth นะครับผม earth นี่คือความ เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นธาตุที่มัน เอ่อ แน่นอนมั่นคงเป็นปึกแผ่นใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยมัน mutable มันเหมือนกับคุณเองเขาจะเรียกอะไรดี เหมือนคุณเองกำลังตัดสินใจแต่จู่ๆมันมี พื้นฐานบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแล้วทำให้ตัวคุณเองอาจจะต้องกลับมาตัดสินใจอีกครั้ง ถ้าเกิดคุณไม่รอไอสถานการณ์ให้มันเปิดเผยทั้งหมดก่อน มันเหมือนกับอะไรดี มันเหมือนกับ เอ่อผมผมมองพลังงานนี้เหมือนกับ earthquake เหมือนกับ ช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนผ่านอย่างรุนแรงนะฮะ เพราะว่าคือเวลาเป็นธาตุดินแล้วเนี่ย แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันมักจะหมายถึงหมายถึง earthquake หมายถึงแผ่นดินไหว มีการเขาเรียก ground breaking ก็คือเหมือนกับมีปฐพีสถานสถานสะเทือนอะไรทำนองนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นลักษณะที่พื้นฐานมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับผม หมอคะ และไอ้พื้นฐานอะไรที่มันจะเปลี่ยนบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมนะว่าพลังงานจักรวาลต้องการบอกอะไร ตอนนี้เขาบอกให้รอ บางส่วนของพวกคุณเนี่ยเป็นเรื่องของรอเรื่องของความสัมพันธ์ บางส่วนของพวกคุณรอเรื่องของงานนะฮะ โอกาสนะครับ หรือว่าบางส่วนของพวกคุณอาจจะรอเรื่อง <laughs> เงิน <laughs> ผมด้วยนะ <laughs> เออ ในสถานการณ์นี้นะฮะ เพราะรออะไรหมอหมอรออะไร ถ้าใครรู้ว่าผมรออะไรนะฮะ คุณเป็นสมาชิกอยู่แล้ว คุณจะรู้ว่าผมรออะไร รอปันผลนั่นเองนะฮะ เงินปันผล นะ <laughs> ครับผม เพราะว่านี่คือปันผลซีซั่นนะ หุ้น <laughs> ปันผลในตลาดหุ้นนะครับ มา คราวนี้ พลังงานต่อไปนะฮะ ผมจะดึงอยู่ สาม ใบนะฮะ นี่คือใบที่สองนะครับผมหมายถึงช่วงกลางของสัปดาห์ เอ่อเขาบอกว่าอะไร The New Earth อ๋อโอเค The New Earth นะฮะ The New Earth เลยนะครับ The New Earth เอ่อโลกใบใหม่ สถานการณ์ใบใหม่นะฮะ กลุ่มคนงานโอกาสการเงินนะฮะ ที่สำคัญในเรื่องของการเงินนี่น่าสำคัญนน่าสนใจ It's happening โอ้ พลังงานมาในลักษณะเดียวกันหมดเลย มันบอกว่าอะไรครับ ประโยคแรกคือ it's happening ก็คือการเกิดกำลังเกิดขึ้นกำลังมีตัวตนอยู่ Keep hold the vision เขาให้จดจ้องนะฮะ ให้จับตา ให้โฟกัส ให้มีสมาธิ ให้เพ่งเล็งนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณเองกำลังดู เอ่อเขาเรียกอะไรดี ดูท้องฟ้าแล้วกันอ่ะดูให้ง่ายที่สุดทุกคนมีท้องฟ้านะ <laughs> ใช่ไหมคุณมีท้องฟ้าใช่ไหมเดินออกไปข้างนอกเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บคุณจะเห็นท้องฟ้า ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเมฆ ลอย คุณจะเห็นเมฆลอย ถ้าเกิด คุณเองตั้งใจพอหรือโฟกัสมันพอหรืออยู่จิตจิตคุณนิ่งพอเนี่ยคุณจะเห็นว่าเมฆมันกำลังเคลื่อนตัวช้าหรือเร็วนี่แตกต่างกันนะฮะแต่ว่า อย่างอย่างที่อเมริกานี่ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเมฆจะเคลื่อนที่เร็วมากนะเพราะว่าลมแรงนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของผมจะเรียกว่าอะไรดี Hurricane Season นะฮะโดยเฉพาะใครที่อยู่ในส่วนของพวกฟลอริดาพวกเอ่อเท็กซัสพวกลุยเซียนาหรืออะไรแบบนี้ที่อยู่ติดกับอ่าวเม็กซิโกทั้งหลายแอลาบามานะฮะแบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วง Hurricane Season จะโดนฝนถล่มจะโดนลมแรงนะฮะเออเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เขาบอกว่า keep hold the vision คือคุณเองต้องจับจ้องดีๆ ผมรู้สึกว่าโอกาสมันอยู่ในนั้น มันอยู่ใน plain sight มันอยู่ในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณน่ะแต่ถ้าเกิดคุณเองไม่มีสมาธิพอคุณจะไม่เห็น เออเพราะฉะนั้นอันนี้มันบอกว่าคือตอนแรกเลยเนี่ยคุณเองดูร้อยเรียงพลังงานนะอันแรกอ่ะเขาบอกให้หยุดรอใช่ไหมอันที่สองคือให้จดจ้องให้ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ที่อยู่ตรงหน้าคุณนะครับผมนะคุณลองนึกในสถานการณ์ของตัวคุณว่าถ้าเกิดคุณคุณอยู่ในสถานการณ์ใดตรงนี้เนี่ยคุณหยุดรอคุณตั้งสมาธิคุณจะเห็นสิ่งใหม่คุณจะเห็นโอกาสเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดู ใบสุดท้ายนะฮะสำหรับ Oracle คุณได้ Earth Pulsating พูดถึง Earth หมดเลยนะครับผมหมายถึง ธาตุดินหมายถึงพื้นโลกหมายถึงดวงดาวหมายถึง Fundamental หมายถึงพื้นฐานต่างๆ Earth Earth pulsing เอ่อโทษที Earth pulsing Earth pulsing คืออะไรครับ โลกเป็นจังหวะ โลก เป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็น moment moment หนึ่ง Earth pulsing pulse of the mother ให้จดจ้องดูสิ่งที่ ธาตุดินสิ่งที่สถานการณ์ในเดือนกันยายนสำหรับสัปดาห์นี้คุณเห็นคุณดูคือ Earth pulsing คือบางคนนี่อาจจะรู้สึกว่า โลกมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเพราะว่าด้วยความที่ตัวพื้นที่หรือว่าคุณเองอาจจะจิตอาจจะไม่ได้อยู่หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของกายภาพ ตัวพื้นโลกมันใหญ่มากๆแล้วคุณเองก็ไม่รู้สึกว่าโลกมันเคลื่อนที่จริงๆโลกมันโคจรอยู่เนาะโคจรรอบสุริยะจักรวาลเพราะฉะนั้นโลกมันเคลื่อนที่นะฮะ คราวนี้เวลาเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะมี ความเร็วของมันมันจะมี pattern ของมันนะครับวงโคจรเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ให้บอกว่าคุณหยุดรอใช่ไหมแล้วก็จ้องมองคุณจะเห็นจังหวะของโอกาสคุณจะเห็นจังหวะของชีวิตคุณจะเห็นจังหวะในเรื่องของความสัมพันธ์คุณจะเห็นจังหวะจากปากของคนที่คุณเอ่อเขาเรียกอะไรรอคอยคำตอบตรงนั้น นะหรือว่าคุณจะเห็นโอกาสในเรื่องของการลงทุนอ่าเพราะว่าอันนี้ก็ต้องใช้เวลาต้องใช้รอต้องใช้ความอดทน แล้วก็บอกอะไร pulse of the pulse of the mother นะฮะ the mother นี่คือหมายถึง the mother earth หมายถึงโลกหมายถึง ตัว พื้นดิน slow down time in nature ให้ slow down time in nature นะฮะ เป็นพลังงานจักรวาลที่พยายามบอกให้คุณเองช้าลงแล้วก็โฟกัสในส่วนของ ในส่วนของสถานการณ์เพ่งมองให้ดีโอกาสอยู่ตรงนั้นนะครับผมดังนั้นคือพลังงานของ Oracle ที่ผมเอามาฝากกันนะฮะมา เดี๋ยวเราจะเดินหน้าต่อนะครับไปดูนะในสัปดาห์นี้เดี๋ยวผมขอ เช็คนิดนึงนะฮะสัปดาห์นี้นะ สัปดาห์นี้ในส่วนของเมื่อกี้พูดเรียบร้อยนะฮะ Oracle Card เรียบร้อยนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโหราศาสตร์ดูซิว่าในสัปดาห์นี้มีอะไรรอคุณอยู่นะฮะ โอเค โอเค ในสัปดาห์นี้เนี่ยมี aspect อยู่สองอันจริงๆมีแค่อันเดียวแต่ว่ามันก็คาบคาบเกี่ยวเข้าใกล้กันค่อนข้างมากเลยแล้วกันก็เอามาพูดนะครับผมในช่วงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ขึ้นอยู่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่อเมริกาก็จะเป็นยี่สิบสองถ้าคุณอยู่ไทยก็จะเป็นยี่สิบสาม ดาวอาทิตย์นะครับผมกับดาว ศุกร์เนี่ย เข้าไปอยู่หรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าส่งผลต่อเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะเออดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งเขาเรียกอะไรดี ดาวแห่งความงามดาวแห่งความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในต้นสัปดาห์เลยเนี่ยคุณจะได้ จะได้เห็นโอกาสอะไรสักอย่างเขาถึงบอกให้คุณรอไงนะพลังงาน Oracle เนี่ยถึงพลังงานจักรวาลเนี่ยถึงบอกให้คุณรอเพราะว่า สถานการณ์เนี่ย คุณเองอาจจะพลาดโอกาสอะไรไปโดยที่คุณเองมองข้ามมันไปอันที่หนึ่งอันที่สองคือคุณเองประมาทคิดว่ามันไม่ได้ไม่ได้สำคัญหรือว่ามันเหมือนกับเส้นผมบังภูเขานะมันเหมือนกับอะไรที่อยู่ใกล้ตัวมากนะครับผมรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยเวลาดาวอาทิตย์สถิตอยู่ใกล้กับดาวศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผม จะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เนื่องจาก คุณเองอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ความสัมพันธ์นั้นจนเกินไปอยู่ใกล้คนคนนั้นมามาจนเกินไปทำให้ตัวคุณเองรู้สึกไม่แคร์หรือรู้สึกเอ่อเขาไม่ได้เป็นจุดสนใจหรือไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานของเอ่อ Oracle เนี่ยถึงให้บอกให้หยุดให้รอให้เพ่งเล็งให้ดูในสิ่งที่ตัวผมรู้สึกว่านี่กำลังพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณคนที่เขา เจอคุณตลอดนะครับผมอาจจะเป็นถ้าใครมีประเด็นกับคู่ก็อาจจะเป็นแฟนคุณอาจจะเป็นสามีอาจจะเป็นภรรยาอาจจะเป็นใครก็แล้วแต่นะฮะที่ เอ่ออยู่ข้างๆคุณเลยนะฮะอยู่ใต้ชายคาเดียวกับคุณนอนบนเตียงเดียวกับคุณเลยนะครับอันที่หนึ่งนะฮะให้ให้มองดูดีๆอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ ที่แปลกไปหรือผิดปกติไปถ้าเกิดคุณเองแบบลองเพ่งเล็งหรือว่าลอง มองโฟกัสเข้าไปจริงๆก็อาจจะเขาอาจจะกำลังสื่อสารอะไรอยู่โดยที่คุณเองไม่รู้ตัวอันที่สองนะครับผมในเรื่องของ ผมมองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะแตกแยกออกมานิดนึงนะนอกออกมานิดนึงในประเด็นในช่วงเวลานี้เนี่ยก็อาจจะมีคนที่กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกำลังจะ jump to conclusion นะฮะหรือว่ากำลังจะกระโดดเข้าไป ชี้นะฮะว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัดด่วนตัดสินใช้คำว่าด่วนตัดสินบุคคลคนนั้นเร็วจนเกินไปทำให้พลาดโอกาสอะไรบางอย่างนะฮะบางทีอาจจะคิดว่าเอ้ยเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่ แล้วแต่เลยที่ตัวคุณเองรู้สึกดีกับเขานะแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้โชว์เขาเรียกอะไรตัวตนที่แท้จริงออกมานะครับผมหรือคุณเองตัดสินใจว่าอ๋อคนนี้ไม่ดีหรอกเขาเป็นคนอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะก็อาจจะเป็นลักษณะที่คุณเองเห็นเสี้ยวหนึ่งของชีวิตของเขาเห็นเสี้ยวหนึ่งของตัวตนของเขาแล้วตัวคุณเอง เอ่อเขาเรียกอะไรดี บางส่วนของพวกพวกคุณอะผมคิดว่าไม่ทันได้ระมัดระวังแล้วก็มองข้ามมันไปนะในขณะที่บางส่วนของพวกคุณเนี่ยนะแต่ผมเชื่อว่าในสถานการณ์นี้เป็นส่วนน้อยคือจงใจที่จะไม่มองส่วนที่ไม่ดีของเขาอะ <laughs> นะครับผมนะนั่นคือในช่วงของต้นสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็อาจจะให้ระมัดระวังนะครับผมอย่างเรื่องการงงการงานนะฮะกิจการการงานของคุณเนี่ยคุณเองอาจจะเขาเรียกอะไรเอ่อ ระมัดระวังการตัดสินใจรอให้มันนิ่งกว่านี้นะครับผมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะฮะผมไม่อยากให้ตัวคุณเองเขาเรียกอะไรพลาดโอกาสดีๆนะฮะ นะแล้วในช่วงของกลางสัปดาห์นะครับผมกลางสัปดาห์ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วแต่ว่าคุณอยู่ไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่อเมริกาแล้วนะ ดาวพุธนะครับผม สถิตอยู่ในราศีตุลดาวพุธสถิตอยู่ในราศีตุลเนี่ยในช่วงกลางสัปดาห์ผมเรียกว่าเป็นกลางสัปดาห์แล้วกันเนี่ยตัวคุณจะเจอโอกาสในการสื่อสารนะฮะเป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับใครก็แล้วแต่ที่อาจจะ อยากจะทำอะไรที่ เป็นการหาข้อตกลงร่วมกันวางแพลนนะมีการวางแผนไปเที่ยวกันกับเพื่อนๆวางแผนที่ทำกระทำการหลายๆคนน่ะ ให้ใช้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะฮะก็คือวันที่ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดนะฮะ จริงๆมันเหมาะมากเพราะว่าถ้ายี่สิบเจ็ดเนี่ยมันเป็นวันศุกร์ใช่ไหมก็ วางแผนไปเที่ยวกันนะฮะเออหรือใครที่ก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่าดาวพุธนะครับผมดาวเจ้าเรือนแห่งการเจรจา Mercury เรื่องของสติปัญญา intellectual ก็จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จส่วนนั้นนะฮะแล้วก็คาบเกี่ยวนะจริงๆอาจจะข้ามไปอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วในวันที่ยี่สิบเก้าและก็สามสิบเนี่ย ก็จะมีดาวอาทิตย์นะครับเล็งกับดาว ดาวพุธ ดาวอาทิตย์เล็งดาวพุธนี่เป็นลักษณะที่มีคนถามย้อนมีคนถามเน้นมีคน เค้นเอาคำตอบนะฮะซึ่งในปลายสัปดาห์เนี่ยเป็นลักษณะที่ผมเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมัน ปรากฏ เด่นชัดต่อตัวคุณแล้วนะฮะก็จะมีคนเข้ามาถามคุณว่าแล้วจะเอายังไงต่อแล้วจะไปยังไงต่ออาจจะเป็นเรื่องของคู่ของคุณอาจจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรดีงานของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะจะมีคนมาทวงความคืบหน้านะฮะหลังจากที่ตัวคุณเองจดจ้องจับจับจ้องจ้องนะฮะมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับผมเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งใครผมเชื่อว่าเอ่อเสือซุ่มนะครับผมหรือคนที่ช่างสังเกตละเอียดละออเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็น ราศีราศีกันเนาะราศีกันนี่เป็น perfectionist เป็นคนที่เก็บดีเทลรายละเอียดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองก็จะได้เปรียบนะฮะอีกอันนึงก็คือคนที่อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยในสัปดาห์นี้ก็จะทำงานกิจการอะไรที่จะสำเร็จค่อนข้างง่ายเพราะตัวคุณเองจะเก็บดีเทลแล้วก็จะเอา work คนอื่นได้มากกว่านะฮะโอเคไหมเพราะฉะนั้นผมเนี่ยต้องเตือนใครดีนะฮะคือสองราศีนั้นเขาสบายและกันกับพิจิกเนี่ยเขาใช้ประโยชน์ได้ผมถ้าจะให้เตือนสำหรับสัปดาห์นี้หมอปองจะเตือนคนที่อยู่ในราศีเมถุนนั่นเองนะฮะ <laughs> เออคือคุณอาจจะเห็นว่าหมอปองเป็นคนละเอียดขนาดนี้ทำไมหมอปองเป็นราศีเมถุนคือผมรู้ไงว่าผมรั่วง่าย <laughs> เป็นคนที่อาจจะคิดอะไรเยอะแล้วก็มีหลายๆความคิดหลายๆแนวทางผมก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรทำให้ครบลูป เพื่อปิดรอยรั่วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทำให้ทำให้ผมเนี่ยพยายามตามความคิดของผม แล้วก็เก็บความคิดทุกๆอันน่ะให้มัน เดินหน้าต่อให้มันพักไว้หรือทำให้มันสำเร็จ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเขาเรียกอะไร เป็นหย่อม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 ไป เพราะว่าคนที่อยู่ในราศีเจมีไนน์นี่เป็นธาตุลมแล้วก็คิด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 เยอะนะ แล้วก็เริ่มต้นทำแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะ มักจะเขาเรียกอะไรคาคาเอาไว้ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จไอ้นั่นก็ยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นผมก็มักจะเตือนตัวเองอะแหละว่า เออกลับมาปิดให้จบ กลับมาปิดให้จบจดโน้ตไว้นะ อันนี้จะช่วยคนที่อยู่ในราศีเมถุน ถ้าจะใครใครใครจะน่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือคนที่อยู่ในราศีเมถุนนั่นแหละฮะอืมนะโอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมมาฝากในสัปดาห์นี้นะ ผม ได้หนังสือเล่มใหม่มาโอเค นะฮะน่าสนใจมากๆนะครับผมใครที่อ่านก็เอามาคุยกันคอมเมนต์กันได้นะฮะคือ เขาเรียกว่า Crystal Pairings นะฮะในนี้เนี่ยมี พลังงานแล้วก็มีเรื่องราวของ ข้อมูลในเรื่องของคริสตัลที่เหมาะสมกับทุกๆราศีนะฮะใครไม่อ่านนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอ่านเองแล้วเดี๋ยวผมเอามาแชร์แล้วเดี๋ยวผมเอามาเอ่อเขาเรียกอะไรดีแชร์ให้ให้ทุกๆคนนะครับผมให้ลูกเพจให้ลูกดวงเนี่ยเอ่อได้ประโยชน์ได้ความรู้กันไปนะฮะ อ่ะโอเคอ๋อทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะฮะเอ่อถ้าใคร ไม่ทราบนะครับผมนี่คือสร้อย Amethyst นะฮะเป็นสีม่วงนะมีคนถามเข้ามาเหมือนกันว่า Amethyst นี่มันสีอะไรนะจริงๆมันเป็นสี สี purple อ่ะสีม่วงๆนะฮะบางเออเนี่ยจะเห็นใช่ไหม โอเคแล้วก็มีปีเซียวนะฮะหรือว่าผีเสียนะภาษาไทยๆนะเรียกว่าปีเสียถ้า ภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า บี ไอ เอ่อแล้วก็ X I U นะฮะเออแต่ถ้าอ่านเป็นพินอินในภาษาจีนเขาอ่านเรียกว่าปีเซียวปีเซียว ปีเซียว แบบนั้น แต่คนไทยเรียกปีเสีย ซึ่งก็อาจจะเป็นภาษาจีนแต่เป็นภาษาจีน อาจจะเป็นจีนกวางตุ้งอาจจะเป็นจีนฮกเกี้ยนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนี่คือ Rose Quartz นะครับผม อ่า โอเคสำหรับใครที่ได้สร้อยไปแล้วนะ เออใครที่ได้สร้อยไปแล้วนะฮะ ให้เวลาใส่เนี่ยมีมีข้อกำหนดนิดนึงเวลาใส่เนี่ยให้เอาเอ่อตัวปีเสียปากปีเสียนะปากนะ ปากปีเสียเนี่ยหันออกนะจ๊ะ หันออกนะครับหันออกนะไม่หันเข้าหาตัวนี่ตูดตูดเนี่ยจะหันเข้าหาตัวผมใช่ไหม อ่าแต่ว่าปากเนี่ยให้หันออกไปหน้ากล้องเนี่ยอย่างเงี้ย เพื่อที่จะ ดึงดูดพลังงานนะฮะถ้าเกิดใครใส่สลับกันนี้ก็อาจจะเป็นเอาพลังงานของตัวคุณออกไปไม่ได้ดึงดูดเข้ามานะครับผมโอเคไหม <laughs> เราเอาพลังงานของคุณออกไปนี่ก็จะกลายเป็นเอาพลังงานดีๆของตัวคุณออกไปข้างนอกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะลำบากได้เพราะฉะนั้น ใส่ให้ถูกนะฮะใส่ให้ถูกนะครับโอเคติดต่อสอบถามนะฮะเรื่องของสร้อยนะครับผมก็ add ไลน์นะ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผมโอเคแล้วเราก็คุยกันสบายๆในสัปดาห์นี้เท่านี้นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้านะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม พิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะฮะมีคนถามว่าโชคดีเทวรักษ์แปลว่าอะไรก็มันมาจากภาษาอังกฤษที่เรียกว่า God bless นั่นเองนะฮะถามว่าเอามาจากไหนก็ผมก็ แปลตรงตัวเลยแล้วกันนะเออ God bless ก็คือโชคดีโชคดีนี่เพิ่มเข้าไปเป็น good luck ใช่ไหมแล้วก็เทวารักษ์ก็คือให้ พระเจ้าให้ คนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองคุณนั่นก็คือโชคดีเทวารักษ์แล้วก็จะมีคนพิมพ์เป็นโชคดีเทพารักษ์เอ่อเทพารักษ์ก็จะเป็นเขตเขตหนึ่งหรือเป็นอำเภออำเภอหนึ่งหรือเปล่านะฮะ <laughs> แล้วก็อะไรอีกอะ มีเทมารักษ์เทมารักษ์นี่คิดว่าน่าจะพิมพ์ผิดเนาะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวารักษ์